การที่ผมได้ออกเดินทางอยู่บนโลกที่เต็มไปด้วยความงดงาม และเสน่ห์ของการผจญภัยมากมาย ทุกๆ ครั้งไม่ว่าการเดินทางจะใกล้หรือไกล ผมก็ยังตื่นเต้นอยู่เสมอครับ และการเดินทางในครั้งนี้ก็เช่นกัน นี่เป็นอีกครั้งครับที่ผมออกเดินทางสู่ประเทศเวียดนาม ถ้าพูดถึงเวียดนาม ใครต่อใครก็คงนึกถึงประวัติศาสตร์ด้านสงคราม ชุดประจำชาติที่สวยงาม รถจักรยาน แม้กระทั่งอาหารเวียดนามครับ แต่จะมีสักกี่คนที่จะรู้จักประเทศเวียดนามจริง ๆ ว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ที่น่าสนใจเช่นกัน Boarding Pass ซีรีส์นี้กับผมแบมปิติพัฒน์ขออาสาพาคุณผู้ชมไปเที่ยวใจกลางประเทศเวียดนาม เริ่มต้นกันที่เมืองดานังครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับนะฮะเข้าสู่รายการ Boarding Pass ครับกับผมแบมนะฮะวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ออกเดินทางอีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็ไปลุยกันมาเต็มที่นะฮะมาลุยกันต่อดีกว่ากับอีกหนึ่งประเทศ ครั้งนี้ไปไม่ไกลแต่ว่าสนุกอย่างแน่นอนนะฮะกับประเทศเวียดนามครับเราจะมาเจาะเวียดนามกลางกันนะฮะสำหรับทริปนี้ไปดานังไปเวแล้วก็มีไปฮอยอันนะครับก็นี่แหละฮะไปกับสายการบินบางกอกแอร์เวย์สนะฮะเขาบินตรงสู่ดานังเลยนะฮะทำให้การเดินทางสะดวกสบายมากๆ พร้อมลุยนะฮะ ถ้าพร้อมไปกันเลยครับ นี่ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับกับท่าอากาศยานดานังนะฮะหรือว่าดานัง International Airport ครับเวลาตอนนี้ไม่ต้องปรับเลยนะฮะเพราะว่านาฬิกาอัตโนมัติ <laughs> ล้อเล่นครับอยู่ time zone เดียวกับประเทศไทยครับงั้นไม่ต้องปรับเวลาเลยนะฮะก็ไทยมายังไงมาอย่างนั้นเลยนะฮะสบายมากๆเลยพูดถึงเรื่องของทริปนี้ดีกว่าซีรีส์นี้นะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่ดานังถูกไหมครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นเหมือนประตูสู่การเดินทางไปเมืองต่างๆในเวียดนามกลางนะครับเป็นเมืองสำคัญเลยนะครับแต่ก่อนอื่นขออนุญาต หา รถเข้าเมืองก่อนนะฮะยังไม่รู้ว่าจะเข้าเมืองยังไงแต่เดี๋ยวจะมาบอกให้ทราบครับเมื่อกี้ก็บินกับสายการบินบางกอกแอร์เวย์นะฮะสะดวกสบายมากๆใช้เวลาเดินทางแค่ชั่วโมงกว่าๆไม่เกินชั่วโมงครึ่งก็ถึงเรียบร้อยแล้วครับเอาละไปลุยกัน ดีมากๆเลยนะฮะมีป้ายตรงนี้จะได้เห็นชัดเจนเลยนะฮะว่าไปแต่ละที่ที่มันเป็นแบบที่ดังๆที่เขาไปกันเนี่ยเท่าไหร่นะฮะตรงนี้มีเขียนอยู่ด้วยคือผมมากับทีมงาน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คนนะครับแล้วก็กระเป๋าสัมภาระอีกก็เลยจะเลือกเป็นแท็กซี่แบบแปด seat แปดที่นั่งนะฮะมีให้เลือกแบบห้า seat กับแปด seat นะฮะราคาก็ต่างกันห้า seat สี่แสนดองนะฮะแปด seat เนี่ยอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น ดองอันนี้ไปบานาฮิลนะฮะถ้าตีเป็นเงินไทยตัดศูนย์ สามตัวคูณสองก็สักประมาณแปดร้อยบาทนะครับ แล้วก็มีเนี่ยไปฮอยอันด้วยก็มีเหมือนกันนะฮะสี่แสนแปดหมื่นนะฮะหรือว่าจะเป็นเวก็มีเหมือนกันล้านสองไม่ให้บาทนะครับผมเป็นดองนะครับอย่าลืมตัดศูนย์ สามตัวแล้วก็คูณสองโดยประมาณนะครับประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ